วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาดูรถ ที่ผมจะโละสต็อกออกราคา แทบแทบจะเบียดเบียดทุนเลย <laughs> ขับได้แบบนี้ครับแสนหกพอ เป็นทรงน่าจะทรงชั้นครึ่งตัวเล็กนะตัวเนี้ย ที่ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ ที่ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้ว ใครสนใจแบบไหน สนใจยี่ห้อไหนทักมาหาผม ของดีราคาถูกทั้งนั้นครับอยู่เนี่ย <laughs> นี่ครับ ต่อเนื่องเจ้าคุณปู่อีกคันหนึ่งนะครับนี่หัวยาวหัวเหล็กไฮโซสิบล้อนะครับ นี่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันทักมาหาผม มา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 สำหรับ เอฟ ซี เราในช่องไม่มีกั๊กครับ ขายได้ขายครับ คันนี้ก็ราคาแค่หนึ่งแสนหกหมื่นอ่ะหนึ่งแสนหกหมื่นเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาดูรถ ที่ผมจะโละสต็อกออกราคา แทบแทบจะเบียดเบียดทุนเลย <laughs> ขาดทุนด้วยแหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านในช่องเรา ผมจะขายครับ เนี่ย คันนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมจะขายแค่หนึ่งแสนหกหมื่นบาท เครื่อง หก บี จี ปั๊มลมเทอร์โบด้วย ตัวเนี้ยนี่ดูครับ ช่างทอนกำลังหาวิธีดูน้ำมันครับเนี่ยคันเนี้ย ผมจะโละออกคือมันมันมันจะสิ้นปีแล้วอะถึงจะมีกำไรบ้าง ถึงจะอยู่ตัวบ้าง ขาดทุนบ้างก็เรื่องธรรมดาครับ ไม่ซีเรียสครับ คันนี้ครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทมา ใครที่ชอบรถอ่าสไตล์นี้ลักษณะนี้ เอาไปเก็บสีหน่อย แจ่ม คันนี้ผมบอกให้เลย อ่าเป็นชัสซี เค เอ็ม นะฮะ เป็นชัสซี เค เอ็ม เครื่อง หก บี จี Turbo ชัสซี เค เอ็ม ช่วงล่างเป็น เอฟ บี อาร์ นะครับสำหรับท่านใดที่หารถไปต่ออ่าต่อดัมอ่ะ อยากทำเป็นรถดัมอ่ะ คันนี้สุดๆ ผมบอกเลย สุดจริงๆครับ คันนี้สุดจริงๆ คันนี้ได้เลย จบอ่ะ พูดง่ายๆคันนี้จบอ่ะ เพราะคันนี้มันเหมือนในลักษณะแบบ พอผมซื้อมาแล้วแล้วก็ทีนี้ก็มันหลายอย่างเนาะลูกค้าบางคนอยู่ไกลๆอ่ะ อยู่เหนืออะไรอย่างเงี้ย จะให้ผมเอาไปส่งมัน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 ไปไม่ได้อ่ะ มันไกล ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ก็ลองจอดดูเผื่อมีลูกค้า ในความคิดของผมก็คือของทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มีเจ้าของหมด อยู่ที่เวลาไหนเจ้าของเขาจะมาเจอ น้ำมันหมด อ่า ไม่เป็นไรครับ เราจอดอยู่ปั๊มอยู่แล้ว เดี๋ยวให้ช่างทอนเลื่อนไป เติมน้ำมัน เนี่ยครับ ผมจะย้ายจากตรงเนี้ย แล้วผมจะไปจอดตรงนั้นครับ จอดขายอยู่หน้า อยู่หน้าปั๊มน้ำมัน พี ที นะฮะ ผมจะย้ายไปจอดขาย มา หนึ่งแสนหกหมื่นบาท ทักมาหาผมคันนี้ แล้วก็นู่นครับ อีกคันหนึ่งครับ วันนี้ผมจะทำสองคันนี้ จะย้ายเจ้าคุณปู่ด้วย สองคันนี้แหละวันนี้ฮะ เดี๋ยวให้ช่างทอน ช่างทอนขับไปเติมน้ำมันครับ เนี่ยครับ ขับได้แบบนี้ครับ แสนหกพอ เป็นทรง น่าจะทรงชั้นครึ่งตัวเล็กนะ ตัวเนี้ย ที่ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ ที่ผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้ว ก็ตัวนี้เครื่องก็ไม่ได้เด่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขับได้ใช้งานได้ปกติ จะให้เครื่องเด่นเต็มร้อยมันก็เฉพาะเครื่องเกียร์ก็เป็นแสนแล้วเนาะ <laughs> นี่บอกกันตรงๆนะครับ เราพูดกันแบบตรงๆแบบเปิดอกเลย ผมเป็นคนง่ายๆครับ ไม่ทับถมใครนะฮะ พูดตรงๆพูดง่ายๆ อ่า เดี๋ยวให้ช่างทอนขับ ไปเติมน้ำมันเลย อ่า เอาแบบต่อเนื่องเลยครับ ไปแล้วให้ช่างทอนขับเติมน้ำมันครับ ขับได้วิ่งได้แบบเนี้ย ราคาแสนหก อ่ะ ลองคิดดูดิ สุดไหมอ่ะ ผมว่าสุดๆนะ ผมว่าสุดๆนะ จริงๆ เหมือนแบบเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันครับ <laughs> ช่างทอนเปิดไปเติมน้ำมัน เออจะถึงไหมเนาะ จะถึงไหมเนาะ จะถึง จะถึงปั๊มไหมเนาะ เออ จะถึงหัว หัวจ่ายน้ำมันไหมเนาะ อ่า ตีโค้งแล้วครับ ช่างทอนครับ ขอให้ถึงหัวจ่ายน้ำมันทีเถอะ ผมมาเช่าลานจอดตรงปั๊มน้ำมัน พี ที นะฮะ ข้างร้านผม เนี่ยร้านผมอยู่ตรงเนี้ย เลยไปเนี้ยนิดนึงประมาณสัก ไม่ถึงห้าร้อยเมตร ร้านผมอยู่ขวามือ นี่ครับ ก็ผมก็เลยมาขอเช่าลานจอดเขาตรงนี้นะครับ พอดีเฮียกับเจ๊เข้าใจดี <laughs> เมื่อก่อนผมจอดอยู่ตรงนั้นครับ ตรงติดกันเนี่ย เป็นลานข้าว ตอนนี้เขาเปิดรับซื้อข้าว ผมก็เลยขยับมาจอดตรงนี้ เนี่ยครับ ใครสนใจแบบไหน สนใจยี่ห้อไหนทักมาหาผม ของดีราคาถูกทั้งนั้นครับอยู่เนี่ย <laughs> สายรถจอดยังอยู่อยู่เลยครับ เพียงแค่ราคายังไม่ตรงกันเฉยๆ ลูกค้าบางคนก็อยู่ไกล มา ทักมาหาผมครับ อ่า ช่างทอนวิ่งเข้าไปเติมน้ำมันละ สาดยาวไปเลยครับคลิปนี้ ก็ขอบพระคุณลูกลูกค้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ที่ยังติดตามกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะฮะ ก็มีทั้งคอมเมนต์ด้านบวก คอมเมนต์ด้านลบก็เรื่องธรรมดาฮะ นานาจิตตังผมไม่ซีเรียส ก็รับฟังทุกท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ผมคนพูดง่ายครับ อ่ะ วันนี้จะย้ายรถจากนั่นไปจอดนู่น ผมยังรอนะฮะ ยังมีความหวังว่าเจ้าของตัวจริงของเขาจะมาเจอ เนี่ยครับเจ้าคุณปู่คันนั้น อ่ะ ได้ให้ช่างทอนย้ายรถกันไป โอเคจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หนึ่งแสน หกหมื่นบาททักมาทักมาหาผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในกัน ภายในเป็นอะไรยังไงบ้าง นี่ครับ ดูเครื่องครับ เครื่องโหยเป็นเทอร์โบด้วย แล้วดูภายในนะฮะ ดูภายในครับ เนี่ยภายในถือว่าโอเคอะลดราคาแค่ผมขายแค่แสนหกนะฮะ ขายขยี้ทุนไปเลย ภาษาบ้านผมเรียกขยี้ทุนนะครับถ้าขายแบบขาดทุนเนี่ย <laughs> ตัดใจขายถูกแบบขาดทุนครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับคันนี้ ผมซื้อมาเท่าไหร่ก็ น่าจะมีคนรู้ครับเพราะว่าถ้าคนติดตามผมจะรู้จริงว่าคันนี้ผมซื้อมาต้นทุนเท่าไหร่ แต่ผมจะขายขาดทุนออกหนึ่งแสนหกหมื่นบาทมา ทักมาหาผมครับ อ่าสำหรับคันนี้เรียบร้อยครับ มาขับกลับได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับขับถึงแน่นอนครับถ้าไม่ไกลเกินไป <laughs> นี่ครับ อ่าโอเค หนึ่งแสนหกหมื่นบาท อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าคุณปู่สิบล้อคันนั้นผมเอามาจอดด้านข้างเหมือนกันไป นี่ครับ ต่อเนื่องเจ้าคุณปู่อีกคันหนึ่งนะครับ นี่หัวยาวหัวเหล็กไฮโซสิบล้อนะครับนี่ มาดูครับดูความสวยครับเดี๋ยวให้ช่างทอน อ่าครับ ตัวนี้เป็นเพลา ฟูโซ่ด้วยนะครับเป็นฟูโซ่ด้วย เนี่ยครับ ฟูโซ่เพลาเดียวนะครับเป็นแค่ เป็นรถล่องนะฮะชัดซีก็ถือว่าโอเคเลยครับดูครับ ดูชัดซีนะฮะ พื้นกับพื้นเหล็กครับไม่ต้องห่วงครับคันนี้ขายถูกด้วยที่สำคัญผมขายถูกครับคันนี้ครับ หนึ่งแสน เท่าไหร่นะช่างทอน วันนั้นบอกเท่าไหร่ คันนี้ แสนสี่หมื่นห้าพันบอก อ่ะแสนสี่หมื่นห้าพันอ่ะยังยังยึดถือคำเดิม มาครับช่วงปีใหม่ผมอยากโละอยากโละรถมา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  หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันดูครับ กระบะเหล็กด้วย ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความแข็งแรงและแข็งแกร่งนะฮะ คันนี้เดี๋ยวจะขับไปจอดข้างหน้าเหมือนกันเลย อ่าสาดยาวไปครับคลิปนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็ยังอยู่ครับเดี๋ยวเราเดินชมฝั่งนู้นเนาะเอา เอาติดแล้ว <laughs> ช่างทอนจะขับแล้วมั้งเนี่ย เอา แล้วจะแบตขึ้นยังไงอ่ะ บ่อแบตคือทั้งเครื่องบ่ บ่อแบตใส่ทั้งเครื่องสิ บ่ใส่แบต ว่าไม่ใส่แบตครับเอาแบบไหนมาเนี่ย เอาจะทำยังไงเอา เอาแล้วแต่ช่างนะครับคำว่าช่างมันก็อย่างว่าแหล้วเนาะ เอาไม่ใส่ก็ไม่ใส่ครับ อย่าให้ดับก็แล้วกันนะครับช่างทอน ช่างทอนไม่ใส่แบตด้วยครับ สตาร์ทเสร็จแล้วเอาแบตออกเลยครับเอา แล้วแต่ทำยังไงก็ทำครับไป ไปเลย ที่แรกผมว่าจะพาเดินไปชมรถฝั่งนู้นนะครับช่างทอนสตาร์ทติดเลยทีนี้เอาไปขับออกไปก่อน มาหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ทักมาหาผมมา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 สำหรับ เอฟ ซี เราในช่อง ไม่มีกั๊กครับ ขายได้ขายครับ มาราคาแบ่งปันอยู่แล้วอยู่กับผมอ่ะโอ้โห ดูครับดูดูดูพวงมาลัย power ด้วยโอ้โห ดูครับ สุดๆอ่ะ สุดๆอ่ะพวงมาลัย power ด้วยอ่ะ โอ้ ผมเลยยอมรับเลยคันนี้ครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันดูสิครับ ลดราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับดู โอ้ผมเลยเชื่อเขาเลยครับไป ดูครับช่างทอนขับไปแล้วครับ จอดด้านหน้าครับดูครับวิ่งฉิวแบบนี้เลย <laughs> หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันถูกแค่ไหนถามใจคุณดูฮะถามใจคุณดูครับ ถูกสุดอะผมว่า ลดราคาไม่ถึงแสนห้าคิดดูดิ โอ้ กระบะเหล็กทั้งตัวด้วยอ่ะ โอ้ ผมเลยยอม ยอมใจตัวเองที่จะขายถูกขนาดนี้ <laughs> อ่านายช่างทอนขับไปจอดข้างหน้านะฮะเอาละสาดยาวกันไปเลยไป อ่าโอเคครับดูครับ ขับได้แบบนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันคิดดูครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับทักมาหาผมนะครับตัวนี้เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ทะเบียนแจ้งเลิกใช้ตามมเจ็ดเก้านะครับ อ่าลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปก็ไปจดเกิดเป็นชื่อของท่านเลย พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้เนี่ยครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับในความคิดผมก็คือ เราเช็คดูแค่ระบบน้ำมันเครื่องกับระบบน้ำมันแค่นั้นนะครับถ้าโอเคก็ใช้งานเลยใช้งานได้เลยครับ เนี่ยดูความสวยนะฮะดูความสวยรอบคันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูครับหัวเหล็กฟังเสียงเครื่องนะฮะ โอ้ เจ้าคุณปู่ในตำนานครับ เร่งไม่มีควันนะครับดูเดี๋ยวให้ช่างทอนเร่งให้นะครับ ดูครับ ไม่มีควันครับเนี่ยเนี่ยครับ ดูครับดู ออกมาแล้ว อ่าเห็นไหมครับ โอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆแล้วก็ดูภายในฮะ นี่ครับ สุดอะ สำหรับสายคลาสสิก ทักมาหาผมนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน สำหรับคันนั้น หนึ่งแสนหกหมื่นบาท โปรโมชั่นปีใหม่นะฮะ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมและช่างทอนนะครับอาช่างทอน ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับอ่าแจ๋วๆเลย อ่ามาคุยกันท้ายคลิปนะครับ คุยกันท้ายคลิปอ่านี่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็ราคาแค่ หนึ่งแสน หกหมื่นอ่า หนึ่งแสนหกหมื่นเหมือนกัน ช่างทอนถ่ายแบตยังครับ อ่าเดี๋ยวช่างทอนจะลองสตาร์ทดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่เป็นรถที่ผมไปตี turn มาจากพระอาจารย์นะฮะที่ผมเอา อ่ารถห้างแท้คันนั้นไปมานะฮะพระอาจารย์ตี turn คันนี้มาไฟไฟเลี้ยวขวาติดอ่ะเดี๋ยวช่างทอนสตาร์ทนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ปั๊มลมเบรกจิฟฟี่เลยนะครับคันนี้ อ่าหลวม ขั้วหลวมครับ ขั้วไหนหลวมครับดูก่อน ฮะเดี๋ยวดูภายในฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคันนี้ ถือว่าสวยใช้ได้เลยประตูกลางด้วย ประตูอยู่ตรงกลางนะครับเบาะก็ต้องทำสักหน่อยครับ นี่ครับ โอ้ ถือว่าใช้ได้คันนี้เราขับมาจากไหนนะช่างทอน
อุบลครับผม
จากอุบลเนาะช่างทอนขับมาเองกับมือเลย ครับ
อุบลราชธานี
วิ่งดีไหม ถือ
วิ่งดีครับ
ถือว่าใช้ได้เลยเนาะถือว่าใช้ได้ครับเครื่องเป็น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับปั๊มลมตัวนี้ เนี่ยครับอีกหนึ่งตัวครับ ที่ขับมาจากอุบลราชธานี <laughs> เฟืองท้ายก็เป็นฮีโน่ครับ เป็นฮีโน่ เค เอ็ม นะครับเป็นรถรถเป็นตัวรถ เค เอ็ม ครับคันนี้ เดี๋ยวจะให้ช่างทอนไปจอดนู่นเหมือนกัน จอดนู่นเหมือนกันครับ จอดข้างกันเลยย้ายมาจอดข้างหน้านะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ช่างทอนลองสตาร์ทดูอ่ะขั้วแบตอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมดูขั้วแบตก่อน <laughs> ติดแล้วนะครับเรียบร้อยครับติดแล้วครับ อ่าโอเค กระหึ่มแล้วครับกระหึ่มแล้ว อ่า อ่ะ อันนั้นถอดดิเดี๋ยวช่างนันถอดแบตเตอรี่ดูนะครับ ว่าไดจะชาร์จหรือไม่นะครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับ กระหึ่มแล้วครับ กระหึ่มเลยทีเดียว <laughs> อาจจะตัดต่อคลิปในหลายช่วงหลายตอนหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่ามันมันมันหลายคันอะ คลิปหลายคัน ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวให้ช่างทอน ขับไปจอดตรงนู้น คันนี้ครับ ก็ยังรอเจ้าของอยู่นะครับเครื่อง ที อี แต่มันเป็นรถแก๊สครับภายในสวยมากสวยจริงๆฮะคันนี้ คันนี้ที่ผมไปย้ายมาจากอ่าอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะฮะกับพ่อพ่อหารหมื่นพ่อหารดอกเข็มอ่า สวยครับภายในสวยแบบหรูจริงๆอ่ะภายในยังหรูๆอยู่เลย เนี่ย รถน้ำก็ยังรอเจ้าของอยู่ ดู รอลมเหรอ อ่าช่างทอนรอลมก่อนครับ อ่าโอเค เบรกจิฟฟี่ต้องรอลมหน่อยนะครับลมเริ่มมาแล้วไป มาแล้วยังคาดลมด้วยครับ โอเคได้แล้วครับ ไปแล้ว ไอ้นั่น ไอ้นั่นไปล่อยกยกสายไฟขึ้นไปที่ท่อนแลนลอดไปอ่ะ
ไปเล่นกันเนี่ย ไปเล่นรอบ เล่นออกไปตั้มรอบหนึ่งวัน อะไรนะ วิ่งเล่นไปปั๊มรอบหนึ่งรอบ
เนี่ย พี่นันบอกให้วิ่งเล่น รอบปั๊มหนึ่งรอบครับรอลม อ่าไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขั้วโค ไปแล้วครับ แอบ เหมือนวิ่งโชว์เลยอ่ะ <laughs> ไอ้นั่น ขัวแบตข้างล่างก็ถือกันตัวนั่น เดี๋ยวดูข้อโอ้โหดูครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำขั้วแบตดีๆก่อนครับ
ไอ้โดนนั่นนะพี่ ลูกบวกโดนเหล็กเรียบร้อยแล้ว
ย้ายมันถึกเหล็กเด้อ อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยไป ไป นั่น ไปแล้วครับ <laughs> เหมือนคุยเหมือนไม่ใช่คุยกันท้ายคลิปอะมันยาวเหลือเกิน <laughs> อ่ะสรุปก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยครับเพราะว่าผมตัด ผมวันนี้ผมอยู่ร้านครับไม่ได้ไปไหนก็เลยตัดต่อมาสามคันเลย คันนี้ก็แสนหกมา หนึ่งแสนหกหมื่นบาทอ่ะ ทีนี้ก็ ต้อง ลา เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆแล้วครับในคลิปนี้ก็อีกรอบหนึ่งนะฮะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม